สวัสดีครับ วันนี้ พี่ชาติมาเดินเล่นตลาดนัดหรือว่ากาดงัวทุ่งฟ้าบดสันป่าตองนะครับ เนื่องจากตลาดวัวหรือกาดนัดทุ่งฟ้าบดสันป่าตองเป็นตลาดที่ใหญ่มากครับจริงๆแล้วชื่อกาดวัวก็คือขายวัวควาย แต่มันกว้างประมาณ1,000 ไร่เลยถ่ายวันเดียวก็ไม่หมดนะฮะ โซนนี้จะเป็นโซนด้านใหม่ เรียกโซนใหม่ของด้านทิศตะวันออกของถนนนะครับโดยมากเดิมแล้วมันจะอยู่ด้านทิศตะวันตกนะครับ เดิมอยู่ทิศตะวันตกแต่ตอนนี้เป็น โซนใหม่ก็จะเป็น บางโซนของการขาย ต้นไม้นะครับขายต้นไม้ นี่จะเป็น กระบองเพชรหรือว่า แคคตัสนะครับ ก็ไม่แพงราคา 20-30 ตลาดนี้จะ มีสินค้าเยอะมากทุกอย่าง เราจะค่อยๆถ่ายไปเป็นโซนๆเป็นคลิปๆไปนะครับเป็นตอนๆไปอย่างนี้ก็จะเป็นพวก ไม้ประดับนะครับ ใครที่ยังไม่เคยมาก็ลองมาเที่ยวเชียงใหม่ก็มาแวะได้วันเสาร์นะครับตั้งแต่6 โมงเช้าถึงประมาณบ่ายโมงนะฮะตอนนี้พี่ชาติมาก็ตอนเขาใกล้จะเลิกประมาณใกล้ๆเที่ยงนะครับ 11:40 นะครับ ก็จะมีอันนี้เป็นโซนของต้นไม้ต้นไม้ก็มีเยอะมากเฉพาะต้นไม้นี่เราก็เดินจะไม่ไหวเหมือนกันนะฮะอย่างพวกไม้ด่างไม้อะไรเนี่ย จริงๆแล้วพี่ชาติก็ เน้นมาดูกล้วยไม้นะครับกล้วยไม้เพราะว่าเมื่อก่อนนี่มีความรู้เรื่องกล้วยไม้ ก็อยากจะ นำเสนอความรู้เรื่องการปลูกกล้วยไม้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า มันจะเจาะกลุ่มเฉพาะกลุ่มบางกลุ่มมากกว่านะฮะก็เลยทำเป็นคลิปตกปลาคลิปอะไรบ้าง ให้มันมีความหลากหลายอยู่ในช่องของพี่ชาตินี่แหละครับเนาะ ใครชอบอะไรก็เลือกกันไปนะครับไม่ได้ซีเรียสมากมายนะครับ นี่จะเป็นของพี่สันตินะครับ กล้วยไม้เริ่มมีน้อยแล้วครับเมื่อก่อนนี่พี่มาซื้อพี่ชาติมาซื้อเยอะมากครับตอนนี้แกก็เปลี่ยนไปขายต้นไม้ ส่วนนี้ก็จะเป็นนะฮะ ต้นไม้เหมือนกัน ดอกเอื้อง ถ่ายรูปได้นะเมื่อก่อนนี่เป็นลูกค้าอยู่อันนี้ <laughs> ไม่ได้มาเมื่อละ อันนี้ก็ เอื้องอะไรเนี่ย วัดเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้กรัมละ40ครับ
กรัมละ40ชื่ออะไรฮะ
มันเป็นเอื้องนิ่มครับ
เอื้องนิ่ม
นิ่มดอกขาว
อ๋อ40 บาทเหรอ40 บาทอันนี้มันปลูกยากอันนี้ปลูก
อันนั้นเป็นลายผลิตครับลายผลิตดอกหอมมากเลยครับดอกเป็นพวงมาครับ
ครับ อันนี้ก็คำเหรอ
อันนี้เป็น เรื่อง
อ๋ออันนี้เอื้องพร้าวหรือเปล่าเอื้องอะไรเอื้องอะไรเข้าใจไม่ใช่เอื้องอะไรนะจำ คล้ายๆเอื้องคำ อันนั้นอะไรกัญชา ต้นเท่าไหร่20 บาทเนี่ย พันอะไรเนี่ยพันดูเนี่ย
ลายไอ้รูเดอร์ลาลิสครับ
อ๋อ ต้นละ20 บาท
ต้นละ20
คนที่นั่งอยู่ขายกล้วยไม้อยู่มุมนี้ไม่มาแล้วเหรอ
อ๋อ ถูกเลย
อันนี้เป็นเอื้องมอนไข่นะใครยังไม่รู้จักเนี่ยอันนี้150 บาทเอื้องมอนไข่
150 บาทผมลดให้พิเศษเหลือ80 บาท
นะโอเคครับผมซื้อ <laughs> เพราะว่าชอบซื้อกล้วยไม้เมื่อก่อนนี้มาซื้อตลอดเลย
งาม เป็นกองาม
อันนี้ มอนไข่
มอนไข่
ครับ ครับเป็นอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นไอ้โพรงภูเขาครับ
หัวอะไร โพรงภูเขาอ๋อครับ
ครับ
เดี๋ยวใช้นี้แป๊บหนึ่ง นี่ก็เป็นพวก ไม้ด่างไม้อะไรต่างๆครับครับขอบคุณครับ สำหรับคนที่ชอบก็มาดูได้นะครับราคาไม่แพงอันนี้ก็ขาย 990
ลดราคาได้ทุกต้นครับ
ลดได้อีก190ลดได้อีกสวยนะครับ
ลดราคาได้ทุกต้นครับเข้ามาดูได้เลยครับ
ครับ อันนี้330โชค
อันนั้นสามกิ่งเลยครับสาม
3 ปีอ๋อมันมีสามมีกอใหญ่แล้วอ๋อนี่ใหญ่อันนี้ใหญ่
ใหญ่คุ้มเลยครับได้สามยอด
อันนี้พันเดียวกันเหรอ
ขยายพันธุ์เดียวกันเพียงแต่ว่ามันกัดสี
โชคอุดม 440
ตัวนี้กัดสีได้มากกว่า
อันนี้กัดสีอันนี้
จะต้องบำรุงดีๆแสงดีๆกัดสีครับ
สีมันสวยกว่านะ ครับ
โชคอุดมทรัพย์เหมือนกันครับ
ต้นไม้มงคล ใครที่มาเชียงใหม่ก็มาแวะดูได้นะครับอยู่ในโซนขายต้นไม้ ด้านทิศตะวันออกของถนนนะครับ
แต่ใบยังอยู่นะ
คอสมอส20 บาท ปุ๋ยละลายช้า เดี๋ยววันหน้าผมจะมาซื้อนะครับเดี๋ยว ก็ซื้ออันนี้ก่อน อันนี้80เหรอ
ครับผม
พี่ชาติได้หนึ่งต้นนะ เครื่องมอนไข่ อันนี้ก็มีนะฮะที่ปลูกกล้วยไม้นะครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับเนี่ย
ไปถึงก็บางอ้อเลย ไม่รู้เขาเคยมาซื้อต้นไม้ผมไปขายที่นั่น
สวยครับ
ผมไม่เคยไปไง เขามาซื้อต้นไม้พอแวงผมไปก็บอก ตายแล้วอยู่ใต้ตำตอเลย ได้ ผมไปยก
เป็นกลุ่ม ต้นไม้ทุกชนิดนะครับก็ ไม่ว่าจะเป็นของกินได้ก็มีนะ อันนี้เสียใหญ่ที่นี่ครับเขา คุมอยู่ที่นี่ครับ <laughs> รู้จักกันนะครับ นี่ขายนี่ก็ขายอันนี้ขายโซน ของกินได้นะครับเศรษฐกิจพอเพียง
ไม้ดอกและไม้รับประทาน
ไม้ดอกและไม้รับประทานเนาะ
ถ้าพูดตรงๆเรียกว่าไม้
ไม้ ก็ของอันนี้ของชื่อดาบปันนะฮะ พอรู้จักกัน ชะอมก็มีครับนะ เดี๋ยวเดินต่อเลยครับ อันนี้ แคคตัส เจ้าไหนที่มาจากแม่วินอ่ะมีไหม จากแม่วินอ่ะมีก่อน สำหรับโซนที่พี่ชาติซื้อเมื่อกี้ก็จะเป็นโซนตรงนั้นนะครับแต่ก็มันจะมีอีกโซนหนึ่งเราต้องเดินออกมาที่ถนนแล้วก็ อ้อมถนนเข้ามาโซนโน้นเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าโซนโน้น มีต้นอะไรขายบ้างนะครับต้นไม้นะครับแล้วนี่เราจะคุยแต่เรื่องต้นไม้อย่างเดียวนะครับ ตลาดที่ใหญ่มากนะครับ นี่ฮะคือนี่อีกโซนหนึ่งนะครับ เป็นโซนของต้นไม้ล้วนๆเลยอันนี้เป็นต้นไม้ประเภทผลไม้ มะม่วงทุเรียนอะไร ลำไยมะปรางมะยงชิดอะไรประมาณนั้นนะครับ มีเยอะมาก ถ้าเดินไปข้างในมันจะเป็นตลาดเสื้อผ้าเรายังไม่ไปนะฮะ มันจะมีทุเรียนมี มังคุดทุเรียนมีทุกอย่างนะครับ น้อยหนา มีลูกแล้วนะครับ ร้านพฤกษา เดี๋ยวเราไปดูข้างในต่อนะครับ มันก็เป็นทุเรียนนะฮะ ต้นแล้วก็ประมาณ200-300นะผมเยอะแยะ มะม่วงขุนสีมันขุนสี มะม่วงเบา มะปราง นี่ก็เป็นกลุ่มพวก ทุเรียนเหมือนกันนะใครที่ชอบอยากปลูกทุเรียน อันนี้พันธุ์อะไรมูซิงซังคิง มีเงาะมีลูกด้วยนะ มีมังคุดอะไร ลองกอง ต้นละ120 บาทนะครับเนี่ยขนุน อันนี้ฝรั่ง3 ต้น100มีกระท้อน ก็ยังมีอีกเยอะนะครับในข้างในยังมีอีกเยอะเดี๋ยวก็ ลองไปดูว่าจะมีตรงไหนอีกนะครับ ครับ ตอนนี้เราเดินออกมาที่ถนนใหญ่นะฮะ เนื่องจากเมื่อกี้มันจะเป็นอีกโซนหนึ่ง โซนทิศตะวันออกของถนนอันนี้จะเป็นโซนทิศตะวันตกเดี๋ยวเราจะข้ามไปแล้วก็ ไปดูว่าต้นไม้ฝั่งโน้นมีโซนไหนมันมีโซนใหญ่พอสมควรนะฮะ จะอยู่ด้านทิศใต้ของตลาดนะครับ ใครที่เดินไม่ไหวเพราะว่ามันเยอะเป็นพันกิโลพันเป็นไร่พันไร่นะครับ เดี๋ยวจะข้ามถนนไปนะครับ โซนต้นไม้จะอยู่เนี่ยเลยป้ายไปหน่อยหนึ่งนะครับ ตรงจะอยู่เยื้องๆกับตลาดภูสุวรรณนี่แหละอยู่ฝั่งขวามือทิศตะวันตกของถนนนะฮะเมื่อกี้เราเดินฝั่งตะวันออกฝั่งนี้นะครับ ที่เขาขายวัวควายจะอยู่ฝั่งทิศตะวันตกฝั่งที่เรากำลังจะไปนี่แหละ ก็เดี๋ยวเดินไปทางโน้นนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ขายต้นไม้เลยนะครับ ครับเราก็เลี้ยวเข้ามาตรงนี้เลยนะครับตรงซอยที่ เขาขายเมล็ดพันธุ์ผักเนี่ยนะฮะก็จะมี น้ำมันร้อนน้ำมันร้อน ก็จะมีเหมือนกันนะครับก็มีกัญชาเดี๋ยวนี้ก็มีขายกันเยอะส่วนมากจะเป็นเมล็ดพันธุ์ผัก เมล็ดพันธุ์ผักแล้วก็ ที่เขาหว่านแล้วก็มีนะฮะ ผัก ทั่วไปครับ มะเขือพริกอะไรประมาณนี้ เกตวา อันนี้ก็ถุงประมาณ10 บาท มีพริกมีมะเขือเทศมี ผัก
ขอบคุณหลายๆด้วยที่โอนสตางค์นี่นะ มีน้องมา ขาดไปหน่อยฮะ นี่เจ้าของคนไหนมาได้
ก็จะมีทั้งที่เขา เพาะออกมาเป็นนั่นแล้วนะครับเป็นต้นแล้วนะ โชคเงินโชคทอง มีทั้งกินได้แล้วก็ผลไม้ต่างๆนะครับมีลำไยนะฮะลำไย เขาก็จะขายเป็นมัดมัดละ10กิ่งตอนลำไยฮะมัดละ10กิ่งอะไรเงี้ย ก็จะตกที่เคยซื้ออยู่ก็ตกประมาณกิ่งละ3-4-50 บาท ต่อกิ่งนะฮะ อ๋อมีแอปเปิลด้วยนะ มีลำไยครับ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ ชะอมชะอม นะครับโซนนี้ก็ใครที่ชอบก็มาเดินดูเองได้นะครับเพราะว่ามันกว้างเหมือนกันนะครับแต่อันนี้มาตอนที่เขาใกล้จะเลิกเขาเริ่มเก็บกันแล้วพี่ชาติมาตอนใกล้เลิกก็เพราะว่า มาตอนคนเยอะมันเบียดกันหนักไม่ค่อยไหวฮะ ช่วงนี้มัน ต้องใส่หน้ากาก ใส่แมสมามันคุยไม่สะดวกนะ มันก็ จะอาจจะเหนื่อยหน่อยเวลาเดินไปเดินมาอะไรเงี้ยนะฮะ อันนี้ก็เป็นโซนของ ขายต้นไม้กล้าไม้โดยเฉพาะที่มา เดินดูวันนี้นะครับ ก็ เดี๋ยววันหน้าก็จะไปดูในกลุ่มของอย่างอื่นบ้างนะครับในตลาดแห่งนี้ ชื่อมันตลาดงัวแต่ว่าขายต้นไม้ด้วย ขายทุกอย่างครับอาหารการกินทุกอย่างนะครับเสื้อผ้า เราจะเอาเป็นโซนๆไปเป็นคลิปๆไปนะครับ มีเยอะครับ เดินกันจนเหนื่อย พวกไม้ ไม้ด่างไม้อะไรก็อยู่โซนโน้นนะครับ นั่นก็เป็นโซนเสื้อผ้า กว้างขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าคนมันมาขายเยอะขึ้นนะครับ ก็โอเคพี่ชาติได้ตัว กล้วยไม้เป็นหนึ่งต้นนะครับหนึ่งกอก็ ถือว่าได้ในราคาดีเพราะว่าเรารู้ราคานะฮะ ก็เลยซื้อกลับบ้าน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับขอให้ คอยติดตามนะครับจะมีทุกวันเสาร์นะครับ ว่าจะพาไปดูกลุ่มไหนอีกนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ